สนับสนุนโดย Ford พระประแดง โชว์รูมรถยนต์ Ford ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์สอง สี่สองแปด ห้าแปดแปดแปด
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Ford Fun Channel ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ขออนุญาตมารีวิวรถรอส่งมอบนะครับพอดีมาจาก เอฟ ซี ที่ชลบุรีนะครับ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าท่านนี้มากๆเลยนะครับ มารับที่โชว์รูมเลยนะฮะแต่ว่าพอดีผมออกมาเติมน้ำมันก็เลยขออนุญาตมารีวิวที่ปั๊มบางจาก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรุ่นยอดนิยมของเรานั่นเองนะครับ ก็จะเป็นรุ่นตอนเดียว สี่คูณสี่ ของผมนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวจะมารีวิวตัวชุดแต่งรอบคันให้เลยว่าในราคา หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยมันจะมีความคุ้มค่าขนาดไหนนะครับแต่บอกก่อนเลยว่าตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วก่อนที่รับชมคลิปดีๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมัวรออะไรรับชมกันเลยครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นตอนเดียว สี่คูณสี่ ครับเปิดตัวมาได้ราคา หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับแรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ให้แรงบิดที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเลยนะครับมันจะมาพร้อมเกียร์ หก สปีดด้วยเลยครับนี่ให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด สาม สีนะฮะสีขาว สีบรอนซ์เงินแล้วก็สีดำนะครับ วันนี้ขออนุญาตโชว์เป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะเดี๋ยวเริ่มตรงชุดแต่งกันเลยครับ เริ่มต้นจากตัวด้านบนก่อนเลยจะเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับตัวนี้จะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับก็ฟิล์มเซรามิกตัวนี้เนี่ยมันจะมองมองจากด้านนอกเข้าไปด้านในเนี่ยอาจะมืดนะฮะมองจากด้านในออกด้านนอกสว่างนะครับก็จะให้ความเป็นส่วนตัวในห้องโดยสารเป็นอย่างมากเลยนะครับต่อมาจะเป็นตัวฝาโปรงหน้านะครับฝาโปรงหน้าเนี่ยมันจะมีความกว้างจากตัวเดิมนะครับท่านอยากให้ผมติดตั้งตัวสกู๊ปหน้าก็ยินดีจัดให้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าแต่งเพิ่มก็สวยมากๆครับแล้วก็ด้านล่างถัดลงมาจะเป็นตัวกระจังหน้าครับกระจังหน้า Ford นะครับผม เติมตัวไฟสิวสีส้มให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยกระจังจะเปลี่ยนทั้งบล็อกมันเลยนะครับ ก็เติมตัวหนังสือ Ford ตัวหนังสือสีดำขอบบอลเงินนะครับ ตัวนี้ก็มีความหล่อมีความพรีเมียมเป็นอย่างมากเลยแล้วก็มันก็ยังใช้งานเรื่องการระบายความร้อนได้ดีด้วยนะครับตัวนี้ ถัดมาจะเป็นตัวไฟครับไฟหน้าจะเป็น multi-reflector นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้จะเป็นตัว ตัวหลอดไส้นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมแถมเพิ่มเป็นตัวชุดครอบไฟหน้าให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับเป็นสีดำด้านตีตา Ranger ตัวหนังสือสีแดงหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ ครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นตัวไฟตัดหมอก แอล อี ดี ครับตัวนี้เนี่ยเดิมๆไม่มีไฟตัดหมอกนะครับผมขออนุญาตแถมเพิ่มจะเป็นตัวไฟตัดหมอก แอล อี ดี ให้ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะครับ ถัดมาด้านล่างสุดจะเป็นตัวกันชนครับกันชนจะเป็นสีดำด้านนะฮะ ตรงกลางจะเป็นช่องระบายความร้อนนะครับ ก็จะมาพร้อมห่วง อเนกประสงค์ด้านล่างซ้ายนะครับ เอาไว้ลากจูงได้เลยครับ เดี๋ยวมาดูต่อเลยว่าด้านข้างจะเป็นยังไงครับด้านข้างตัวนี้ เป็นซุ้มล้อเรียบนะครับ ตัวซุ้มล้อเนี่ยเราติดตั้งจากทีมงานมืออาชีพเลยนะครับสังเกตตรงการติดตั้งเนี่ยเดินซิลิโคนให้เนียนมากๆนะครับ ชิ้นงานตัวนี้ก็สวยสวยงามเข้ารูปหล่อๆอย่างนี้เลยนะฮะ ด้านล่างจะเป็นตัวล้อแม็กครับล้อแม็กจะเป็นขอบสิบหกนะฮะลูกค้าท่านนี้อัปเกรดตัวล้อแม็กนะฮะแม็กจะเป็นตัวของ Cosmic นะครับเป็นตัวท็อปเลยนะฮะแล้วก็ยางเป็น Monster เอ ที นะครับตัวแม็กเนี่ยจะเป็นสีดำสลับสีบรอนซ์เงินนะครับเล่นลายหล่อๆอย่างนี้เลยนะฮะ ส่วนเจ้าตัวยาง Monster เอ ที สาม ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นยาง All Terrain นะฮะ มันจะวิ่งในทุกพื้นผิวถนนเลยสังเกตตรงตัว ยางนะฮะตรงตัวดอกยางมันก็จะมีความหนานะฮะข้อเสียของตัวยางตัวนี้จะมีเสียงหอนเข้ามาในห้องโดยสารนิดนึงเท่านั้นเองนะครับ สายลุยห้ามพลาดจริงๆนะครับใช้ได้ทุกทุกพื้นผิวถนนเลยนะครับ ส่วนระบบช่วงล่างนะครับระบบช่วงล่างด้านหน้าก็จะเป็นตัวกันสะเทือนนะครับพร้อมปีกนกด้วยเลยนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นคอยสปริงด้วยครับ <coughs> ต่อมาจะเป็นตัวกระจกข้างครับกระจกข้างจะมีไฟเลี้ยวสีส้มนะฮะตัวนี้กรณีที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะฮะก็จะเป็นสีส้มไฟ แอล อี ดี วิ่งอย่างนี้เลยนะครับ ด้านบนสุดจะเป็นตัวกันสาดครับผมแถมให้จะเป็นด้านคนขับแล้วก็ด้านซ้ายคนนั่งด้วยนะครับ ตัวมือจับจะเป็นสีดำด้านครับแล้วก็มาพร้อมตัวเบ้ามือจับตีโลโก้ Ranger สีดำหล่อๆอย่างนี้เลยฮะ ด้านล่างสุดผมติดเพิ่มให้เป็นตัวบันไดข้างครับบันไดข้าง สไตล์ออฟโรดนะฮะจะเป็นเหล็กแท้ป้องกันสนิมสีดำนะฮะ พร้อมตีตา limited ตรงกลางนะครับตัวนี้ก็ ติดตั้งจากทีมงานมืออาชีพนะครับมีความแข็งแรงมากครับกับบันไดข้างตัวนี้นะฮะ ต่อมาตัวด้านหลังครับ เป็นเจ้าตัว roll bar Outlander โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับ roll bar ตัวนี้มีความพิเศษตรงที่ว่ามันมี ไฟเบรกตรงกลางด้วยนะครับ นี่นะครับมันจะเป็นไฟเบรก เพิ่มเติมตรงกลางให้เลยนะครับแล้วก็ข้อดีของเจ้าตัว Next Gen ตัวนี้เนี่ย เราไม่ต้องเจาะตัวรถแล้วนะครับตัว roll bar ก็สามารถจะยึดติด ช่องสกรูเปิดฮะเปิด ตัวนี้ออกนะครับก็จะเป็นช่องสกรูติดตั้งได้เลยนะฮะ ก็มาพร้อมตัวบาร์ บาร์เหล็กนะฮะอเนกประสงค์เอาไว้ผูกของได้เลยนะครับเจ้าตัว เหล็กด้านนอกตัวนี้นะครับ ก็ตัวมิติห้องโดยตัวมิติกระบะ liner ก็จะมีความกว้างเป็นอย่างมากเลยนะครับเจ้าตัว Next Gen ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวมิตินะฮะของเดิมก็ผมก็คืนให้ลูกค้าหมดเลยเดี๋ยวผมจะแพ็คใส่กล่องให้อย่างดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้ก็ฝาท้ายนะฮะ เริ่มต้นจากตัว มือจับจะเป็นสีดำด้านครับแล้วก็ลงมาจะเป็นตัวโลโก้ Ford ฮะตัวบล็อกโลโก้เนี่ยมันจะมีตีนูนขึ้นมาด้วยนะฮะเพิ่มความพรีเมียมให้กับรถคันนี้นะครับ ด้านซ้ายจะเป็นตัวหนังสือ สี่คูณสี่ ครับแล้วก็ตรงกลางจะเป็นตาปั๊มตัวหนังสือ Ranger นะฮะจะเป็นเหมือนกันปั๊มที่ฝาท้ายมานะครับ แล้วก็ด้านหลังสุดจะมีไฮไลท์เป็นตัว กันชนท้าย จี โอ ดี นะฮะกันชนท้ายตัวนี้เนี่ยแบบไม่โอบนะฮะ สังเกตมันจะเข้ารูปได้พอดีด้านซ้ายนะครับแล้วก็พอดีด้านขวาเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นกันชนที่สวยงามมากๆเลยครับมาพร้อมห่วงโอเมก้าสีแดงนะฮะสองจุดเลยแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็น ไฟส่องป้ายทะเบียนด้วยนะครับตรงนี้ ก็ระบบช่วงล่างนะครับอย่างที่ผมเรียนแจ้งไปนะครับโช้คอัพมันอยู่ นอกชัสซีแล้วสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็สังเกตตรงตัวโช้คสีเหลืองนี่นะฮะมันจะอยู่นอกชัสซีแล้วแล้วก็มี เป็นการเสริมแหนบด้วยพร้อมดิฟล็อกไฟฟ้าด้วยนะฮะ ช่วงล่างตัวนี้ก็หนึบมากๆฮะเน้นประหยัดน้ำมันด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัว สี่คูณสี่ ตัวนี้ครับ ด้านหลังก็จะมีตัวกันโคลนให้ทางด้านตัวด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ ด้านขวาของตัวล้อหลังด้วยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสาธิตตัวมิติกระบะนิดหนึ่งว่ามันจะมีความกว้างขนาดไหนนะครับ ตัวนี้ผมแถมเพิ่มเป็นตัวผ่อนแรงฝาท้ายนะครับเป็นตัวโช้คนะฮะอันนี้คือมิติ กระบะไลเนอร์นะครับกว้างมากๆเลยฮะบรรทุกได้สูงสุด หนึ่งจุดสอง ตันเลยนะครับ ครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโช้คฝาท้ายนะครับ โช้คอัพฝาท้ายครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมารีวิวตัวชุดแต่งเพิ่มเติมให้ดูนะครับ ตัวนี้การทำงานของตัวโช้คอัพนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสาธิตให้ดูนิดนึงนะครับ นี่นะฮะมันก็จะ ค่อยไหลลงมาอย่างนี้เลยนะครับโอเคครับมาดูต่อเลยว่าภายในเป็นอย่างไรครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมิติภายในของตอนเดียว สี่คูณสี่ คันนี้นะครับเริ่มต้นจากตัวกาบประตูด้านขวาของคนขับก่อนเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวมือจับแบบบีบเข้าแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นกระจก ไฟฟ้าทั้งสองคู่หน้านะครับระบบเซ็นทรัลล็อกประตูนะฮะ กรณีแล้วเราเเปิดฝาถังน้ำมันก็จะปลดล็อกที่ตัวนี้ตัวเดียวแล้วนะครับ ข้อนิดนึงฮะที่ลูกค้าติกันมากระจกข้างตัวนี้จะเป็น ปรับมือพับมือเป็น manual นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูตัว manual change อาจจะเป็นไฟฟ้าให้นะครับตัวนี้ ส่วนตัวคอนโซลด้านหน้ามันจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับมันจะมีความ หรูมีความหล่ออย่างนี้เลยนะครับตัวจอก็เป็นจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วด้วยนะครับ ตัวจอตัวนี้เนี่ยสามารถจะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยนะครับ นอกจากนี้มันยังเปิดตัว Navigator ได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็สามารถสั่งปรับแอร์ที่ตัว manual ตัวนี้ก็ได้หรือจะปรับที่ตัวหน้าจอตัวนี้ก็ได้นะครับ จอจะเป็นการทัชสกรีนแบบโทรศัพท์เราเลยนะครับทัชง่ายมากๆครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวระบบเกียร์นะครับ ระบบเกียร์เดี๋ยวผมขออนุญาต สาธิตการเข้าเกียร์ให้ลูกค้าดูนิดนึงนะครับ ตัวใหม่เนี่ยมันจะเข้าเกียร์ง่ายมากๆเลยนะฮะ ตัวนี้พอเราเราถอยหลังก็เข้าเกียร์หนึ่งนะฮะแต่แค่ยกแหวนตัวนี้ขึ้นนะครับ นะครับ นี้พอเรากลับมาไม่ต้องกดแล้วนะฮะ ผมจะใช้แรงเบาๆเองนะครับ เหยียบคลัตช์ให้สุดแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัว diff lock ไฟฟ้านะครับ ก็ใช้งานควบคู่กับตัว four low ตัวนี้นะครับ ก็ลุยได้ทุกพื้นผิวถนนแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเสียบ Type C กับ ยู เอส บี นะฮะ ช่องเสียบตัวนี้ Ford ก็ให้เพิ่มมาครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นโหมด two high four high แล้วก็ four low นะครับ สามารถจะหมุนปรับตามที่ลูกค้าต้องการใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวช่องใส่แว่นนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยพวงมาลัยมันจะเป็นพวงมาลัยแบบ e-pass แบบไฟฟ้าด้วยนะฮะ ตัวพวงมาลัยตัวนี้เนี่ยออกตัวมันจะเบานะฮะ ออกตัวเนี่ยพวงมาลัยจะเบามากๆ แต่ว่าขับความเร็วสูงมันจะมันจะหน่วงหนักขึ้นเรื่อยๆทำให้เราไม่รู้สึกเสียวในการขับ ความเร็วสูงเลยนะครับ แล้วก็ มาพร้อมตัวจอ แปด นิ้วนะครับ เป็นจอดิจิตอลตัวจอตัวนี้ก็ มันจะโชว์ skill ทั้งหมดเลยว่ารถเราเนี่ยออยู่ในโหมดไหนนะครับ นอกเหนือจากนี้ยังมีตัวระบบ Ford Pass ที่สามารถจะดูน้ำมันเครื่องได้ด้วยนะครับ ว่าน้ำมันเครื่องเราจะใช้ได้อีกกี่เปอร์เซ็นต์กี่กิโลนะครับ ก็ตัวนี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับ แต่ว่าลูกค้าท่านนี้เนี่ยตัวเบาะไม่ได้ให้ผมเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะครับ มันจะเป็นเบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานนะครับ แต่ว่าก็ใช้งานได้ดีนะครับ ตัวนี้ ยังไงครับลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ กับเจ้าตัวนี้ครับ ตอนเดียวสี่คูณสี่ของเรานั่นเองครับ เป็นอย่างไรบ้างครับลูกค้าทุกท่านกับเจ้าตัวตอนเดียวสี่คูณสี่ตัวนี้นะครับท่านใดสนใจโปรโมชั่นก็สามารถจะโทรหาผมตามเบอร์โทรด้านบนได้เลยนะครับ หรือจะมาหาผมที่ Ford พระประแดงยินดีบริการลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ของผมเนี่ยจองออนไลน์จัดไฟแนนซ์และส่งมอบถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ ก็จองกับผมเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะออกรถได้ทุกอาชีพแน่นอนครับ ตรงไปตรงมานะครับ ไม่บิดพลิ้วแม้ของแต่งใดๆเลยนะฮะมีแต่ให้เพิ่มนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยว่าครั้งหน้าผมจะมารีวิวรถรุ่นอะไรชุดแต่งแบบไหนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ